สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมเครื่องปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android นะครับโดยใช้ ESP 8266 นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว ESP 826 นะครับ Node MCU ESP 826 Wi-Fi Module นะครับซึ่งก็จะเป็นโมดูลไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มี ตัว Wi-Fi อยู่ในตัวเดียวกันไว้สำหรับในการรับส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับในที่ครับผมเราจะใช้ในส่วนตัวเซนเซอร์ pH กับเซนเซอร์ EC เพื่อทำหน้าที่ในการวัดค่าปุ๋ยของเรานั่นเองนะครับโดยตัวเซนเซอร์ pH กับ EC นั้นเป็นแบบอนาล็อกนะครับฉะนั้นครับเราจึงต้องมีในส่วนของตัวแปลงสัญญาณเป็นอนาล็อกนะครับจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลหรือว่า A to D นั่นเองนะครับ Analog to Digital Converter โดยใช้ IC เบอร์ PC8591 นะครับต่อร่วมกับนะครับซึ่งเป็นบัส I2C ต่อร่วมกับตัว RTC Real Time Clock ร่วมกับตัวนะครับจอ LCD ขนาด 20x4 เพื่อทำหน้าที่ในการแสดงผลการทำงานนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันครับตัวเซนเซอร์ EC ของเราในที่นี้ครับเราได้ทำการปรับปรุงใหม่เนื่องจากว่ารุ่นก่อนๆที่เราเคยใช้น้ำนะครับมีปัญหาเรื่องอายุการใช้งานของหัวและมีราคาค่อนข้างแพงครับแต่ทีนี้เราจึงช่างใช้ในสองหัวที่เราดัดแปลงขึ้นมาใหม่นะครับถ้าเกิดว่าหัวเกิดการเสียหรือสึกก่อนไปแล้วก็สามารถจะทำการเปลี่ยนหัวได้โดยที่วงจรการทำงานก็ยังเหมือนเดิมนะครับโดยนะครับตัวสัญญาณ EC ตัวนี้นะครับก็จะเป็นค่าความนำไฟฟ้าหรือ electrical conductivity นะครับของตัวสารละลายปุ๋ยของเรา ก็จะอ่านออกมาเป็นสัญญาณอนาล็อก0ถึง5โวลต์และก็ทำการใช้ตัว A to D นะครับหรือ Analog to Digital Converter นะครับ แปลงเป็นสัญญาณดิจิตอลเพื่ออ่านเข้าสู่ตัวนะครับ ESP 826 เพื่อทำหน้าที่ในการประมวลผลต่อไปนั่นเอง โดยรีเลย์ที่เราใช้นะก็จะเป็นรีเลย์ขนาด 4 Channel ครับ โดย 2 Channel ล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวค่า pH เพื่อไว้สำหรับในการปรับให้ pH สูงหรือต่ำนะครับ แล้วก็รีเลย์2ตัวบนตัวนี้ก็จะเป็นค่าของ EC นะครับ ก็คือปุ๋ย ก็คือค่า conductivity ต่ำและสูงนั่นเองนะครับ โดยรีเลย์ตัวบนก็คือค่าสูงต่ำสูงต่ำ อันนี้ก็จะเป็น pH และก็ EC นั่นเองก็ต่อให้ถูก เราสามารถจะทำการต่อได้โดยนะครับใช้หน้าสัมผัสระหว่างขา common กับขา NO นะครับ เอาไว้สำหรับในการต่อปั๊มหรือต่อตัว solenoid เพื่อทำให้ที่ในการนะครับให้ปุ๋ยนะครับทำการปรับตามค่าที่เราตั้งไว้ในแอปนั่นเองสำหรับตัว power supply ของเรานะก็จะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด 5 โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์เสียบเข้าสู่ตัวแจ็ค USB แบบ Micro C ที่อยู่ทางด้านข้างกล่องได้เลยนะครับสำหรับตัวนะครับสัญญาณ Wi-Fi จากตัว ESP 82 นั้นเราได้ทำการตั้งในส่วนของตัวค่าซอฟต์แวร์ให้ทำการจับกับโทรศัพท์มือถือที่ทำการปล่อย Hotspot ของเรา ฉะนั้นถ้าเกิดผู้ใช้งานนำไปใช้จะต้องทำการแก้ในส่วนของตัว SSID และ Password ให้ตรงกับตัวเราเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือที่ทำการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ซะก่อนถึงจะใช้งานได้ โดยการเราจะให้ในส่วนของตัว source code ไปและทำการ burn เข้าสู่ตัว USB และทำการเปลี่ยน SSID และ Password ให้ตรงกับตัว Hotspot ของมือถือหรือว่า Wi-Fi ของเราเตอร์ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับเดี๋ยวเราทำการนะครับพลิกกล่องสักนิดหนึ่งนะครับ เราจะให้ทำการดูการทำงานของรีเลย์นะครับ โดยนะครับถ้าเกิดว่าไฟ LED ที่ตัวรีเลย์ติดนั่นแสดงว่าตัวรีเลย์นั้นทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไฟ LED ที่ตัวรีเลย์ดับก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ครับในที่นี้ครับผมเราได้ทำการปล่อยไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ควบคุมของเรานะครับ รอให้ตัว Node MCU ของเรานั้นทำการนะครับเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ที่เราได้ตั้งไว้ในตัวซอฟต์แวร์นะครับ ในที่นี้ครับเมื่อ Connect เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะขึ้นคำว่า Wi-Fi Connect และตามด้วยหมายเลข IP ในที่นี้ก็คือ IP 192.168.43.14 นะครับ ทีนี้ครับก่อนที่จะใช้งานครับมือถือบนแอปของเราเนี่ยจะต้องทำการจับกับตัวสัญญาณ Wi-Fi ให้อยู่ในวงเดียวกันก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ในที่นี้ครับเราได้ใช้แอปนะครับ WeGet Control ซึ่งเราได้พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้ภาษา Java นะครับนะโดยรันบนระบบปฏิบัติการ Android นะฮะเดี๋ยวเราก็จะใส่ IP ให้ตรงกันในที่นี้ก็คือ 192.168.43 นะครับใส่เข้าไป 43.14 นะครับ ให้ตรงกับตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องเราจะมีการโชว์ IP ออกมานะครับ เสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็กดปุ่มจาก disconnect ให้เป็นนะครับconnect นะครับเราสักครู่ครับ นะครับเมื่อ connect เรียบร้อยครับ ก็จะเห็นค่า EC value นะครับ กับค่า pH value ในที่นี้อ่านได้ประมาณ 5 ตัวหัว pH ของเรายังอยู่ในตัวสารละลายที่อยู่ด้านในของขวดนะครับ ซึ่งก็จะสวิงระหว่าง 5-6 ได้นะครับ หรือนะครับตัว EC value ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 28.4 ไมโครซีเมนส์นะครับ ฉะนั้นเราถ้าเกิดเราจุ่มลงไปในสารละลายค่า EC ที่อ่านได้ก็จะนะครับแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสารละลายว่ามีค่าความนำมากแค่ไหน ในที่นี้ครับผมเราก็ลองเปรียบเทียบกับตัวแอปกับตัวหน้าจอครับมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ตรงกันนะครับตามช่วงเวลานะครับ ในที่นี้ผมเราจะทำการทดสอบโดยการใช้ระบบ manual ก่อน มันสามารถทำงานได้ 2 ระบบก็คือ auto และ manual ถ้าเกิดเป็น auto ก็จะทำหน้าที่ในการตัดต่อรีเลย์ตามค่า EC และ pH ที่เราตั้งนะครับ กับค่า manual เราก็สามารถที่จะทำการ on off น้ำหน้าสัมผัสรีเลย์ตรงนี้โดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับกลับเข้ามาสู่ auto ได้นั่นเองนะครับลองดู เราลองในส่วนของตัว pH ก่อนนะครับ จะเป็นรีเลย์2ตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้าเกิด High on รีเลย์ตัวบนจะติดสังเกตได้จากตัว LED ตรงนี้นะครับ High off ครับ รีเลย์ก็จะดับนะครับ ถ้าเกิดเป็น High ก็จะเป็นด้านบน อันนี้จะเป็น 2 ตัวนี้จะเป็น pH นะครับ ลง low off ครับตัวนี้นะครับ Low on เมื่อกี้นะไม่ low off นะครับ อีกครั้งครับ low on low off นะครับรีเลย์มันจะไม่ทำงานพร้อมกันนะครับ เนื่องจากว่าการผสมปุ๋ยเนี่ยมันจะสลับการทำงาน ถ้าเกิดว่ามันทำงานพร้อมกันจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยเสียได้นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยตั้งมาให้รีเลย์หน้าสัมผัสมันจะ ไม่ให้ on พร้อมกันนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรีเลย์ pH ลองค่า EC บ้างครับ high ดูครับ อันนี้จะติดนะครับ low ดู นี่ก็จะด้านบนก็จะดับและด้านล่างก็จะติดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปิดหมดนะครับ ตัว LED ก็จะไม่ติดนะครับ ในที่นี้เราสามารถต่อกับ solenoid นะครับให้ปุ๋ยกับหรือว่าปั๊มก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราใช้แบบไหน ถ้าเกิดใช้เป็นถังน้ำก็จะเป็นปั๊มนะครับ นะครับ ในที่นี้คือการทำงานในส่วนของตัวโหมด manual นะครับ ที่เรากดอยู่เนี่ยมันจะแปลงจากโหมด auto ตรงนี้ตอนแรกมันจะขึ้น auto กลายเป็น manual ถ้าเกิดว่าเราสับการทำงานนะครับให้สู่โหมด auto นะครับ แล้วก็ทำการตั้ง เนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะกลับมาเป็น auto เห็นไหมครับลอง manual อีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันก็จะขึ้นสู่หน้าจอ LCD นะครับ ก็คืออัปเดตให้เราได้เลยนะครับ ทีนี้การตั้งค่าปุ๋ยครับ ทีนี้ผมใส่เข้าไปเรียบร้อยในแอปแล้วนะครับ เราสามารถจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงโดยการคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขนะครับให้เราใส่นะครับ ในที่นี้ครับถ้าเราใส่ค่าต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มเซตตรงนี้นะครับ นะครับ เมื่อเราเซตเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ค่าที่เราเซตมันก็จะตรงกับในจอ LCD นะครับเดี๋ยวสังเกตนิดนึง ค่านะครับที่อ่านได้นะครับจากจอ LCD pH ตรงนี้นะครับ ก็คือ ค่า pH ที่อ่านได้จากตัวหัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ส่วน EC ตัวนี้ก็คืออ่านได้จากตัวเซนเซอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนค่า L ตัวนี้ก็คือค่า low ของ pH ครับ ก็คือค่า low อยู่ที่ประมาณ 6.7 ค่า high 8.7 นะครับ ในที่นี้ก็คือเราตั้งไว้ ตรงจุดนี้นะครับ pH high 8.7 เห็นไหมครับ ส่วน pH low ก็คือ 6.7 ส่วนค่า EC low ก็คือ 5.5 นะครับ high นะครับ 5.5 กับ EC low ก็คือเท่าไหร่ 2.5 ไมโครซีเมนส์นั่นเอง นะครับ ทีนี้เราลองนำในส่วนของตัว นะครับpH จุ่มลงไปในสารละลายปุ๋ย นี่สารละลายปุ๋ยเราได้ทำการทดสอบโดยการนะครับ ใส่ผสมกันไปในขวดจะเห็นมันเหลืองๆนะครับ มันจะไม่ใช่น้ำใสๆก็คือเป็นสารละลายปุ๋ยที่เราทำการทดสอบนะครับใส่เข้าไปครับ ที่เราใส่เข้าไปครับ มันก็จะอ่านได้นะครับ รอสักพักหนึ่ง ระหว่าง 5 กับ 6 นะครับ จริงๆมันจะเป็น 5 แต่ว่าเครื่องเราเนี่ยปรับให้มันไวขึ้นครับ ค่ามันก็เลยขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ทีนี้ลองดูค่าในส่วนของตัว EC ครับ จากเดิม 28.8 นะครับ สักครู่นะครับ นะครับ ในนี้คือ 8.5 นะครับ ครับแต่ว่าถ้าเกิดมันสูงขึ้นนะครับอย่างนี้เราตั้งโปรแกรมให้มันอ่านนะครับค่าได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเอาออกจากตัวสารละลายครับ เพื่อเป็นการเช็คว่านะครับ EC นั้นมันจุ่มลงไปในสารหรือเปล่า ถ้าเกิดอ่านได้อยู่ที่ประมาณ 29 ถึง 30 เนี่ยมันไม่ได้จุ่มลงในสารละลาย แต่ว่าถ้าเกิดอ่านต่ำกว่านั้น มันจุ่มอยู่ในสารละลายนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับผมการทำงานครับ ถ้าเกิดว่าค่าที่เราอ่านได้นะครับ อย่างเช่น 6 หรือ 6.5 เนี่ย ถ้าเกิดว่าค่าที่เราอ่านได้นะครับ หลุด อย่างเช่นต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้เป็นด้าน low เนี่ย นะครับ ปุ๋ย pH high ก็จะทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดค่า pH ที่อ่านได้สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ด้าน high ค่า pH low จะทำงานก็คือมันจะพยายามปรับให้อยู่ระหว่าง L กับ H นั่นเองนะครับ ทั้ง 2 ค่าก็คือ pH กับ EC นั่นเองนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะควบคุมสารละลายปุ๋ยให้อยู่ระหว่างค่า L กับค่า H ที่เราเซตไว้ได้นั่นเองนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ครับก็สามารถที่จะทำการเซตได้นะครับ ผ่าน สวิตช์นะครับ นะครับ ก็คือกด 1 ครั้งนะครับ มันจะมี cursor ให้เราได้ปรับอย่างเช่นกดครั้งหนึ่งที่ L ครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม ไปเรื่อยๆได้ครับ แล้วก็ High นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ EC ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ EC High ครับเมื่อกี้ EC Low ก็สามารถใช้ได้ทั้งตัวสวิตช์บนหน้ากล่องเครื่องกับตัว แอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะอ่านได้พร้อมกันและสามารถที่จะเซตได้พร้อมกันนั่นเองนะครับ ค่าที่อ่านได้ก็จะใกล้เคียงบนหน้าจอ LCD ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้สาย EC มันสั้นไปนิดนึงนะครับ ก็คือตัวถังมันสูงไปนะครับ นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้สารละลายปุ๋ยตัวนี้มันใช้เวลาอ่านสักพักหนึ่งครับ อันนี้มันอ่านได้ประมาณ 11ถึง12 ฉะนั้น ค่า high เราตั้งไว้ 13 นะครับ ฉะนั้นตัวรีเลย์ของ pH มันก็จะทำงานอยู่ด้านหนึ่งก็คือด้าน high เพื่อ อ่านด้าน high ครับ เพื่อปรับให้มันต่ำลงนั่นเองให้อยู่ระหว่าง L กับ H ก็คือ 14.7 กับ 13 นั่นเองนะครับ ส่วน EC ก็ได้ประมาณ 9.5 ครับ ซึ่ง EC จะต้องดับหมดนะครับ เนื่องจากว่าเขาค่า 9.2 9.5 เนี่ย มันอยู่ระหว่าง 7.5 กับ 11.5 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นค่า EC จะไม่ทำงาน รีเลย์ EC จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในภาวะสมดุล การปรับค่า EC ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปลูกผักชนิดใด ซึ่งมันจะใช้ค่า pH กับ EC ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องปลูกผักไฮโดรโปนิก ปรับค่า pH และ EC ผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการใน Android ควบคุมด้วยตัว Arduino ESP 826 แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ